สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งหมอลำพี่น้องอยู่โรงเรียนวรคุณอยู่ <laughs> มาเบิ่งหมอลำพี่น้องใจเกินร้อยพี่น้อง ตอนนี้มาหาเข้าห้องน้ำพี่น้อง แนมเห็นเวทีอยู่ซั่นพี่น้องอยู่ นี่บรรยากาศเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าฮ้านพี่น้อง เราไปพ้อกันอยู่พุ่นอีกหน้าฮ้านพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปพ้อกันอยู่พุ่น กำลังแต่ย่างไปพี่น้อง มีของเล่นด้วย ของเล่นพี่น้องนี่ ก่อนสิเข้างานพี่น้องมีของเล่นนะพี่น้องนี่ นี่ นี่คือผอ.เพิ่นพี่น้องผอ.โรงเรียน
ไปย้อนย้อนก่อนต้นตอนผักป่วยผักหน่วยเที่ยวหน่วยลงต้นต้นแจกเอาที่ไปใหม่ไหลบาปีข้าไปใหม่เอาลงไป หน้าที่นะ พอ เดือนหาละเมษา พอเดือนหาละเมษา
ขายผลไม้พี่น้องในงาน เขากำลังจะเข้ามาพี่น้อง นี่ทีมงานมาในกันพี่น้องนี่ นี่ทีมงานมาในกันพี่น้องนี่นี่ หมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง เขากำลังเตรียมพี่น้อง คนกำลังทยอยเข้ามาพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยอยู่โรงเรียนวรคุณพี่น้อง อยู่อำเภอ นี่พี่น้อง คนกำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้องมามื้อนี้มาเบิ่งหมอลำด้วยกันพี่น้อง มาเตยด้วยกันครับพี่น้อง
เอ็มร้อยห้าสิบแจกของทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้งสิบบาท
เคฟค่ะเคฟ ใส่อะไรบ้าง
พร้อมกับบอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณ พี่น้องครับบูธเอ็มลอยอยู่ทั้งหลังพี่น้องมือนี้แจกทองคือเก่าอย่าพลาดโอกาสเด้อ นะครับ พี่น้องต้องเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ หยอดลงไปในกระปุกนะครับมนาบอยสิริชัยเขียนมาบอก
กำลังหลั่งเข้ามาพี่น้องโอ้คนเยอะแยะเลย นี่นะพี่น้อง เครปอันเบ้อเร่อดูดิ จ้าลูกชิ้นอร่อยอร่อย ใส่ นี่พี่น้องซื้อลูกชิ้นชุดละสามสิบ จุ๊บจุ๊บหลายจ้ะพี่น้องเต็มเลยเออ
นอกจากเราจะได้ชมคอนเสิร์ตที่มีความสนุกสนานอิ่มเอมใจแล้วเราก็จะได้บุญได้กุศลนะครับ เนื่องจากบัตรราคา
ร้อยครับหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรสารคามด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยพระเอกบอยศิริชัยภายใต้การสนับสนุนโดย บริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ทำใจเกินร้อยโชว์
อรหังพุทโธ โพธิชโย
โอ้ยไม่ไม่ มาโหและโนไม่ไม่ ดังน้ำใจไทยลาว
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดีภายใต้การสนับสนุนโดย
บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดครับผม
การสร้างสรรค์งานโชว์โดยทีมงานครูเบลอลังการโชว์พร้อมกับครูกับป้อดีไซน์หมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอให้พี่น้องเขามีความสุขหลายๆครับเอิญพี่น้องเขามาคุณที่ของน้องหมอลำร่วมสมัยสืบตำนานหมอลำให้ก้องไก่กำลังใจจากแฟนๆไม่เคยลืมบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์เต็มรูปแบบศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยโชว์พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ เมียเขา
เสร็จแล้วเมียเขาบักปีนก็มักแต่เมียเขาอกหักแล้วอกหักอีก
อันนี้ครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่บ่ว่าสิเป็นศิลปินพันไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัยมอบความสุข ให้พี่น้องแฟนๆครับ พี่น้องเขามีความสุขหลายๆครับ
สวัสดีครับ หักความผูกพันความกระโดดศรัทธาพี่น้องทุกทุกท่าน
คนของแอนอรดีกับบอยศิริชัยพี่น้อง
นี่คือความจริงใจจากผมบอยสิริชัยแอนอรดีและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
ขอบคุณทางด้านผู้จัดงานในมื้อนี้ขอบคุณทางด้านเจ้าภาพที่ให้โอกาสกับแอนอรดีมามอบความม่วนซื่นบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ครับ
ปกติแล้วนะคะก็มีวงและก็ทีมงานเป็นของเจ้าของคือกันแยกรับงาน
ครับ เปิดสูงสูง ยกขึ้นสูงสูงครับ
คู่จิ้นลิ้นพักแค่สร้างภาพฮักสิไปฮอดใส คำคนเบาใส อายาคิดหลายให้เสียเวลา มีสักใดก็สู้ซ้ำนั้น คือทุกก้าวที่เฮาผ่านมา จะ
เข้าช่วงลำแล้วพี่น้อง
เสียใจหลายหลาย เมื่อรู้อายนั้นตาย ขอนำพาทุกทุกท่านเข้าสู่การแสดง นำผลงานคารวะเยือนสนองพระคุณท่าน
กลับแล้วพี่น้องบัดนี้ เดินไปรถกันพี่น้องกำลังจะกลับ กลับแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ